สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ไอค่อนสยามนะคะ เรามาที่ชั้น G ค่ะ อยู่ที่โซนสุขสยามนะคะ ทุกคนเขาจะมีการจัดงานเทศกาลกินเจนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศด้านในนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจนะคะ ตามห้างร้านต่างๆ เขาก็จะมีเทศกาลกินเจค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูทางด้านนี้กันเลยค่ะทุกคน ร้านแรกก็จะเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เขาขายอยู่ที่ชุดละ 100 บาท และชุดละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านนี้กันต่อค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ เขาจะขายปลาหมึกอยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะ ก็ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน เขาจะเป็นงานกินเจ4ภาคนะคะ ใครซื้อแล้วก็มานั่งทานได้นะคะ ตรงนั้นนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านม่อนดองนะคะ เขาจะมีหลายราคาค่ะ อยู่ที่ 300 บาท 199 บาทนะคะ นี่ค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นข้าวขาหมูนะคะ ธรรมดาอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ถ้าเป็นขาหมูอย่างเดียวก็จะอยู่ที่ 200 บาทนะคะ ถ้าพิเศษก็จะอยู่ที่ 130 บาทนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นของย่างต่างๆนะคะ เขาจะมีราคาติดอยู่นะคะ ทุกคน ราคาตามป้ายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินมาดูทางด้านนี้กันนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกหมูกรอบนะคะ ก็จะเป็นหมูกรอบราคาอยู่ที่ 200 300 500 นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นผัดหมี่นะคะ ทุกคน จะเป็นพวกผัดหมี่ข้าวผัดกุ้งนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะ นี่ค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูทางด้านนี้กันต่อค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหอยนะคะ เป็นปูนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 490 บาทนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่นะคะ อยู่ที่ราคา 590 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูฝั่งทางด้านนี้กันนะคะ ของกินเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ทางด้านนี้ก็จะเป็นลุงยาวหอยทอดนะคะ เดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ เขาจะมี2อย่างนะคะ มีทั้งแบบอาหารเจแล้วก็ไม่เจนะคะสำหรับแบบลูกค้าคนไหนนักท่องเที่ยวคนไหนที่เขาไม่ทานเจก็มีนะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบเป็นเทศกาลกินเจจริงค่ะ แต่ก็จะมีอาหารทั้ง2แบบนะคะ ทั้งทานเจแล้วก็ไม่ทานเจนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นเจนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาดูร้านนี้เลยค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นพวกร้านน้ำมะพร้าวนะคะ ร้านขนมค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นไอศครีมนะคะ ไอศครีมอยู่ที่ 70 บาทนะคะ ถ้าเป็นไอศครีมกะทิสดข้าวเหนียวมะม่วงก็อยู่ที่ราคา 150 บาทค่ะทุกคน นี่นะคะ นักท่องเที่ยวเพื่อน ลูกค้าเขาก็มานั่งทานนะคะ ซื้อแล้วเขาก็มานั่งทานที่นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นร้านผลไม้นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นพวกร้านลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นก็จะเป็นพวกลูกชิ้นเจ ลูกชิ้นเห็ดนะคะ อยู่ที่ราคา 40 บาทนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นของทอดนะคะ ก็จะเป็นพวกของทอดต่างๆนะคะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นพวกร้านผลไม้นะคะ อันนี้จะเป็นผัดไทยคุณยายนะคะ เป็นผัดไทยเจ ทางด้านนี้ก็จะเป็นหอยจ้อเจนะคะ ก็จะมีแทกึ่นไชเท้า แทกึ่นเผือกนะคะ เขาก็จะมีของทอดเจนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น ปอเปี๊ยะทอดนะคะ แล้วก็เต้าหู้ทอดค่ะ ร้านข้างๆก็จะเป็นร้าน น้ำส้มแท้นะคะ ก็แก้วละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศไปทางด้านนี้กันนะคะ ทุกคน ทางด้านนี้ก็จะเป็น กระเพาะปลานะคะ แล้วก็ต้มยำมะพร้าวอ่อนนะคะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านโรตีนะคะ แล้วก็เป็นร้านชาชักค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นร้านหมูทอดพระราม 5นะคะ ก็จะเป็นพวกหมูกรอบนะคะ หมูกรอบเจนะคะ เขาทำน่าทานมากๆเลยนะคะ ทุกคน ร้านนี้จะเป็นร้านข้าวเกรียบเจนะคะ ถุงละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นร้านผักทอดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินอ้อมมาดูฝั่งทางด้านนี้กันค่ะทุกคน ทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมบ้าบิ่นนะคะ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ อยู่ที่ราคา 70 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันต่อนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกผัดหมี่ต่างๆนะคะ อยู่ที่ราคา 60 บาทนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมค่ะ ไส้ต่างๆนะคะ 1 ชิ้น 60 บาทนะคะ 2 ชิ้น 100 บาทเท่านั้นนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นร้านผัดหมี่นะคะ ก็จะมีเส้นหมี่ 70 เส้นเล็ก 70 นะคะ หมี่ซั่ว 70 ค่ะ เขาก็จะมีเส้นต่างๆให้เราได้เลือกนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นถังหูลู่นะคะ ถังหูลู่อยู่ไซส์ XL อยู่ที่ 150 บาทนะคะ นี่ค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวนะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็เย็นตาโฟเจนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นพวกผัดไทยนะคะ ก็จะมีพวกข้าวผัด ต่างๆนะคะ ก็จะมีข้าวผัดผัดไทยผัดหมี่นะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ทุกคนทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกแกงต่างๆ กับข้าวต่างๆนะคะ ถ้าเป็น ราดข้าวนะคะ 1 อย่างอยู่ที่ราคา 60 บาทนะคะ 2 อย่างอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ร้านนี้กับข้าวเขาเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ กับข้าวเขา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ถ้าใครจะซื้อเป็น เฉพาะกับข้าวก็มีนะคะ ก็อยู่ที่ 80 บาทถึง 100 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านทุเรียนนะคะ 100 กรัมอยู่ที่ 120 บาทค่ะ ถัดไปเป็นร้านผลไม้นะคะ ทางด้านนี้นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ ทุกคน เขาขายอยู่ที่ราคา 3 แพ็ค 120 บาทนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ ขนมเจค่ะ ถัดไปก็จะเป็นร้านของทอดนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านขายกล้วยทอดนะคะ ทุกคนอยู่ที่ราคา 30 บาทนะคะ ถัดไปก็จะเป็นร้านข้าวโพดคลุกเนยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ และนี่ก็คือพวกบรรยากาศรอบๆงานของเขานะคะ เขาก็จะมีร้านขายของกินเยอะแยะเลยนะคะ ก็ยาวไปถึงฝั่งทางด้านนู้นก็ใช่นะคะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าด้านนู้นก็เป็นร้านขายของกินนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นบางบ่าวนะคะ ก็จากนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะเป็นโซนของอาหารใต้ของเขานะคะ พวกอาหารทะเลนะคะ ก็มา ซื้อทางด้านนี้ได้นะคะ ทางด้านนี้จะไม่ใช่อาหารเจนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้นะคะ ก็จะมีเป็นพวกผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ ก็จะมีร้านน้ำนะคะ ร้านน้ำปั่น น้ำมะม่วงปั่น น้ำแตงโมปั่น เดี๋ยวเราพามาดูโซนทางอาหารใต้กันก่อนนะคะ ทุกคน ร้านแรกก็จะเป็นร้านข้าวต้มปากพนังนะคะ เขาก็จะขายอยู่ที่ราคา 120 บาทเท่านั้นนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะ ทุกคน ถัดไปก็จะเป็นข้าวหมกไก่นะคะ ของกินเขาก็เยอะนะคะ ทุกคน เดินดูแบบเพลินเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ โซนอาหารใต้นะคะ โซนภาคใต้ของเขาค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น่าทานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น่าทานนะคะ ทุกคน เขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยค่ะ โซนทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนทางภาคอีสานนะคะ ทุกคน เขาก็จะเป็นพวกขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาเดินดูโซนตลาดน้ำกันนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นร้านผลไม้นะคะ ถัดไปเป็นร้านขนมค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศของโซนตลาดน้ำนะคะ นี่ค่ะมุมสวยๆที่นักท่องเที่ยวก็ชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเดินมาดูฝั่งทางด้านนี้กันต่อค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจที่อยากจะมาเที่ยวมาหาของกินนะคะ ที่เทศกาลกินเจ4ภาคที่ไอค่อนสยามนะคะ อยู่ที่ชั้น G ค่ะ โซนสุขสยามนะคะ เริ่มตั้งแต่ 11 ตุลาคมถึง 23 ตุลาคม 66 นี้เท่านั้นนะคะ เราพบกันคลิปต่อไปค่ะ